สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้นิยมและศรัทธาในการสะสมพระเครื่อง วัตถุมงคลและเครื่องรางของขลังแบบบ้านๆ สะสมแบบชาวบ้านชาวบ้าน สะสมตาม ความสามารถ ของแต่ละบุคคลทุกท่านนะครับ เช่นเคยครับ คลิปนี้ ผมจะมาแนะนำพระคณาจารย์ ที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรูป นั่นก็คือ เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นสอง ออกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า มีคณาจารย์ร่วมปลุกเสกมากมาย หนึ่งในนั้น เป็นคณาจารย์ชื่อดัง นั่นก็คือ หลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ฉิมพี เจ้าตำรับพระปิดตายุคใหม่ที่โด่งดัง หลวงปู่ไข่นั้นเหรียญรุ่นแรกเป็นเหรียญที่หายาก และมีราคาแพงมาก นักสะสมแบบบ้านๆ สะสมแบบชาวบ้านชาวบ้าน คงไม่สามารถ เอื้อมได้ถึง เพราะด้วยความหายากและราคาที่สูงมาก ดังนั้น เราจึงควรหันมาเก็บ เหรียญหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลนรุ่นสองในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่น ที่น่าจับตามองในอนาคต เพราะเป็นเหรียญดีพิธีใหญ่ และเหรียญรุ่นแรกมีราคาเกินเอื้อม เหรียญรุ่นสองจึงเป็นที่ต้องการของนักสะสมโดยทั่วไป ใครยังไม่มี ควร รีบหาเก็บมาไว้ก่อนที่ราคาจะเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา เพราะล่วงเลยมา เหรียญรุ่นนี้ สร้างมากกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว เพราะฉะนั้น ในท้องตลาด ยิ่งมีหมุนเวียนน้อย ใครพบเจอที่ไหน ไม่ควรพลาดโอกาส ที่จะ เก็บสะสมไว้เพื่อเป็นมรดกไว้ให้ลูกให้หลาน หรือเพื่อกราบไหว้บูชา โดยไม่เป็นภาระ ของตนเองและลูกหลานในอนาคต เหรียญรุ่นนี้ ออกแบบ เหมือนเหรียญรุ่นแรก ต่างกันตรงที่ เหรียญรุ่นแรก ไม่มีอักขระยันต์และตัวหนังสือ มีแต่รอยจาน แต่เหรียญรุ่นสอง มีอักขระ ตัวหนังสือ ที่เขียนคำว่าหลวงพ่อไข่ วัดบพิตรพิมุข สองสี่เจ็ดห้า ถึง สองห้าหนึ่งห้า นั่นถือว่า เป็นเหรียญที่ออกแบบ ได้สวยงาม มีคุณค่าแก่การสะสม เหรียญรุ่นนี้ สร้างด้วยกันหลายเนื้อ และมีหลายบล็อก ผู้เก็บสะสมจะต้องศึกษาให้ดี ก่อนเก็บสะสม เพราะถ้าไม่ศึกษาให้ดี ก็จะได้ของที่เป็น ของลอกเลียนแบบ เป็นของที่วงการไม่ยอมรับ ฉะนั้น ก่อนสะสมต้องศึกษาให้ดี จะได้เก็บไว้ แบบไม่หลงทาง และไม่เป็นภาระในอนาคต เหรียญรุ่นนี้มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลัง ไม่แพ้เหรียญรุ่นแรก เพราะได้คณาจารย์ชื่อดังร่วมปลุกเสกมากมาย นักสะสม โดยทั่วไปไม่ควรพลาด เพราะราคาตอนนี้ยังไม่แรง ในเนื้อทองแดงยังสามารถจับต้องได้ แต่เนื้อหลักๆราคาก็เริ่มขยับ แพงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครเจอที่ไหน ควรรีบเก็บสะสมอย่าปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดลอยไป เก็บไว้มีแต่มูลค่าเพิ่มมากขึ้น ไม่เสียเวลาในการเก็บสะสม ใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ